ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ที่ใต้คลิปนะคะ ใครมีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ค่ะ การลงทุนมีความเสี่ยงโปรดใช้สติในการตัดสินใจ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC เจาะเลขเด่นสูตรหวยพารวยค่ะ คลิปนี้เป็นสูตรการคำนวณเลขเด่นบนระยะยาวนะคะ 30-1 งวดค่ะ สูตรนี้นะคะ งวดที่แล้ว แอดมินลงไว้ให้เลขเด่นจะ ได้เลข 4 9 2 3 นะคะ ผลการออกรางวัล 3 ตัวบนออก 4 2 2 เลขเด่นก็เข้ามาทั้ง 4 และ 2 นะคะ สำหรับสูตรนี้นะคะ มาดูสถิติการคำนวณคร่าวๆกันนะคะ ว่าหน้าตาสูตรนี้จะเป็นอย่างไร สูตรนี้ก็ลงมาให้ก็เข้าต่อเนื่องมาหลายงวดแล้วนะคะ ลองมาลุ้นงวดนี้นะว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ จะใช้ร้อยหน้าครั้งที่ 1 บวกกัน 2 ครั้งผลลัพธ์ที่ได้นำมาบวก 5 บวก 0 บวก 5 บวก 3 บวก 1 ค่ะ งวดนี้จะเริ่มคำนวณให้ดูงวดที่ออก 201 303 นะคะ ก็คำนวณให้ดูสัก 6 งวดนะย้อนหลังเพื่อคลิปจะได้ไม่ยาวเกินไปนะคะ หน่วยหน้าครั้ง ร้อยหน้าครั้งที่ 1 นะคะ ร้อยหน้าครั้งที่ 1 คือเลข 3 ใช้ 3 บวก 3 ค่ะ 3 บวก 3 ได้ 6 นำเลข 6 มาตั้งบวกกับเลขคงที่ 0 5 3 1 6 บวก 0 ได้ 6 6 บวก 5 ได้ 11 ใส่ 1 1 บวก 3 ได้ 4 4 บวก 1 ได้ 5 ค่ะ ได้เลขเด่น 6 1 4 5 ผลการออกรางวัลค่ะ 3 ตัวบนออก 6 2 8 งวดนี้เข้าที่เลข 6 ค่ะ เลข 6 อยู่หลักร้อยนะคะ ต่อไปใช้ 3 บวก 3 3 บวก 3 ได้ 6 นำ 6 มาตั้ง 6 บวก 0 ได้ 6 6 บวก 5 ได้ 11 ใส่ 1 1 บวก 3 ได้ 4 4 บวก 1 ได้ 5 ค่ะ งวดนี้เลขเด่น 6 1 4 5 ผลการออกรางวัล 3 8 4 3 9 5 งวดนี้เข้าที่ เลขเด่นคือเลข 5 นะคะ หลักหน่วยค่ะ งวดต่อไปใช้6บวก6 6บวก6ได้12นำเฉพาะเลข2ตัวท้ายมาเป็นตัวตั้ง2บวก0ได้2 2บวก5ได้7 7บวก3ได้10ใส่0 0บวก1ได้1เลขเด่น2 7 0 1ผลการออกรางวัลค่ะ912307งวดนี้เข้ามาทั้ง0และ7นะคะเข้ามา2ตัวนะสำหรับเลขเด่นนะคะ เข้ามาที่หลัก10และ หน่วย ต่อไป6บวก6ได้12นำ2มาตั้ง2บวก0ได้2 2บวก5ได้7 7บวก3ได้10ใส่0 0บวก1ได้1ค่ะ ผลการออกรางวัล4 2 4 6 0 3งวดนี้เข้าที่เลข0หลัก10งวดต่อไปนะคะ8บวก8ค่ะ8บวก8ได้16นำเลข6มาตั้ง6บวก0ได้6 6บวก5ได้11ใส่1 1บวก3ได้4 4บวก1ได้5ผลการออกรางวัล835 538งวดนี้เข้าเลข5ค่ะ หลักร้อยนะคะเลือก ต่อไปนะคะ ใช้2บวก2 2บวก2ได้4นำ4มาตั้ง4บวก0ได้4 4บวก5ได้9 9บวก3ได้12ใส่2ค่ะ2บวก1ได้3เลขเด่น4 9 2 3ผลการออกรางวัล890422งวดนี้เข้าทั้ง4และ2อันนี้เข้าครบนะคะ110หน่วยเพราะว่าเลข2นะคะ เข้าเบิ้ลนะ เลข4อยู่หลักร้อย ทีนี้คำนวณสูตรนี้นะคะงวด1เมษายน 2564ร้อยหน้าครั้งที่1คือเลข0ก็นำ0มาบวก0ค่ะ0บวก0ได้0นำ0ไปบวกเลขคงที่0บวก0ได้0 0บวก5ได้5 5บวก3ได้8 8บวก1ได้9ค่ะ เลขเด่นบนงวดนี้นะคะ0 5 8 9 1ใน4ตัวนี้จะมีเลขไหนมาบ้างรอลุ้นค่ะ ใครชอบเลขไหนคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะคะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเนาะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเฮงเฮงรวยๆขอให้สูตรนี้เดินต่อเนื่องนะคะจะได้มีสูตรดีๆไว้คำนวณไว้ใช้กันนะคะ แล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ